ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่ฮานล้อเล่นเรื่องที่ว่าสาวปากฉีกมายืนอยู่ที่หน้าประตูแล้ว พวกเราก็เดินทางกลับประเทศไทยกัน ชีวิตปกติสุขของพวกผมก็กลับคืนมา ผมก็เจอเรื่องแปลกๆที่บ้านจนมันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ยอดชายก็ดูเหมือนว่าจะมีความสุขดี เขาก็ยังซื้อลาบหมูจากร้านของนายทองมากินที่บ้านอยู่บ่อยๆ ผมเองก็รับซ่อมคอมและก็สะสมแผ่นหนังเหมือนเดิม วันเวลาผ่านไป แฟนผมโทรมาบอกว่าวันนี้รูเมทไม่อยู่ เขากลับบ้าน มาอยู่ที่นี่เป็นเพื่อนหน่อย ทำโอทีเสร็จก็น่าจะเกือบเกือบเที่ยงคืน อยู่คนเดียวน่ากลัว เธอไม่ได้กลัวผี แต่เธอบอกว่าเธอกลัวแรงงานชาวต่างชาติ วันพรุ่งนี้น่ะ ก็ไม่ได้ไปทำงานด้วย วันนี้เลยจะเลี้ยงขอบคุณฮานสักหน่อย ก็ให้ผมชวนยอดชายกับฮานมาด้วย ส่วนฮันนี่ตานีก็แล้วแต่ฮานเลย แต่ถ้าว่าทางที่ดีก็ไม่ต้องให้เขามาด้วยหรอก เพราะว่าแฟนของผมกลัว ผมจึงตอบไปว่าโอเค ได้ได้ เดี๋ยวพี่จะนั่งรถเมล์ไปนะ เพราะว่าไอ้ฮานน่ะมันเอารถไปโรงเรียน ช่วงนี้ฮานมีกิจกรรมที่โรงเรียน กว่าจะกลับก็คงจะดึกๆเหมือนกัน ส่วนยอดชายก็มักจะไปนั่งโกงที่ร้านของนายทอง อีกอย่างนะ พี่ไม่อยากอยู่คนเดียวตอนกลางคืนที่บ้านหลังนี้เด็ดขาด ผมก็โทรบอกยอดชายกับฮาน และก็ให้พวกเขาซื้อของกินมาด้วย ยอดชายก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะรอที่ร้านนายทอง ฮานเองพอกลับมาแล้วก็จะไปรับยอดชาย และก็มาที่ห้องของแฟนผม ผมย้ำกับฮานอีกว่าอย่าลืมเอาแผ่นหนังมาด้วยนะ เผื่อว่าจะมีคนอยากดู เย็นวันนั้น ผมเลยนั่งรถไปรอที่ห้องแฟนผม ผมนั่งจิบสาเกของฝากจากญี่ปุ่นอย่างชิวๆ เวลาผ่านไปจนถึงสี่ทุ่ม แฟนผมก็โทรมาบอกว่าให้ไปรับที่หน้าโรงงานหน่อย ผมจึงถามว่า เอ้า ไหนบอกว่าเกือบเกือบเที่ยงคืนไง อ๋อ พอดีคนมารับกะต่อเขามาเร็วน่ะ อ่า ได้ได้โอเคโอเค เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวนี้แหละ เมื่อผมไปรับแฟนผมกลับมาแล้ว เราทั้งสองก็นั่งคุยกันรอฮานกับยอดชาย เวลาผ่านไปจนถึงห้าทุ่ม ในที่สุดยอดชายกับฮานก็มาถึง ยอดชายมีสีหน้าตกใจมาก ส่วนฮานกลับมีสีหน้าที่ตื่นเต้น ผมเดาว่าทั้งคู่น่าจะเจออะไรระหว่างทางที่มานี่แน่นอน เฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่า เล่าให้ฟังหน่อยสิ ฮานจึงเล่าให้ฟังว่า อ่า ไอโดนผี จี พี เอส เล่นงานน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะฮาน ผี จี พี เอส เนี่ยนะ มันใช่เหรือเนี่ยฮะ หัวหาพองตื่เป็นตะย่านสิตายอ่ะ กูคิดว่าสิออกมาบ่ได้แล้วอ่ะ เป็นไดมึงบักฮานทางลัดทางลัด มันได้เรื่องเลยอ่ะ มันโมแมนอ่ะ ยอดชายก็บ่นอุบอิบออกมา ผมจึงพูดว่า อ่า โอเค เอาละเอาละ เล่าทีละคน เล่าทีละคน ฮานก็เล่าต่อว่า เขากลับมาอาบน้ำที่บ้าน เขาไม่รู้ว่าผมให้เอาแผ่นหนังเรื่องไหนไป เขาก็เลยยกมาทั้งลังซีดีนั่นเลย แล้วเขาก็ออกไปรับยอดชาย นี่ยอดชาย ไปทางไหนอ่ะ ไอไอจำทางไม่ได้แล้ว ยอดชายในตอนนั้นก็กรึมๆด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์ไปแล้ว เขาเลยพูดว่า เออ มึงไปทางไหนก็ไปโลดอ่ะ ตามป้ายไปหรือมันก็ฮอดเองอ่ะ ฮานจึงบอกว่า อ่า โอเค โอเค เงาเอางี้นะ งั้นเดี๋ยวไอเปิด จี พี เอส เอาแล้วกัน นี่ นี่ไง โรงงานนี้ไง อ่า โอเค ทีนี้เราก็ไปตามทางเลย แล้วพวกเขาก็ขับตาม จี พี เอส ไปเรื่อยๆ จนมาถึงแยกแยกหนึ่ง ใน จี พี เอส มันก็มีให้เลือกสองทาง นี่ยอดชาย ไปทางไหนดีอ่ะ ไปทางไหนก็ไปโลดอ่ะ แต่ว่าเฮาว่าไปทางปกติดีกว่า มันมาน่ะ นี่ไงไอ ไอเจอทางลัดด้วยล่ะ ไปทางนี้กัน ในนี้มันเขียนเอาไว้ว่าระยะทางสั้นกว่า น่าจะประหยัดเวลาได้เยอะอยู่ เออเออทางไหนก็ไปโลดอ่ะ พอขับไปได้สักพักหนึ่ง ดูเหมือนว่าทั้งสองจะพบกับความผิดปกติของสองข้างทาง จี พี เอส ก็ขึ้นว่าสัญญาณอ่อน แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาก็แค่ขับตรงไปเท่านั้น ไม่ได้เลี้ยวไปไหน ฮานก็เลยไม่ได้วอรี่อะไร จู่ๆฮานมันก็พูดขึ้นมาว่า นี่เด็กที่ไหนนะ มานั่งเล่นบนหลังคาศาลาเนี่ย เอ๊นี่ก็ดึกก็ดื่นแล้ว อยู่ว่าเด็กคนนี้จะมานั่งเล่นทำไมเนี่ย มึงหยิทักทำสุนตีได้หยังอ่ะบ้าปอบเนี่ย เขาบอกให้ทัก กูก็เห็นคือมึงนั่นละ ขับไปต่อได้อีกหน่อย ห่านก็พูดขึ้นมาอีกว่า เออไอว่าไอเห็นเด็กคนนี้รอบที่สามแล้วนะ มึงเศร้าปาก มึงเศร้าเอาเดี๋ยวนี้ ห่าน โตโตฟังเฮาเด้อ เฮาว่ามันบ่แม่นอ่ะ มันบ่ใช่แล้วอ่ะ ก็บ่ว่าสิเกิดอีหยังขึ้น โตห้ามหยุดรถ ขับต่อไปมันดาดาดไปโลดอ่ะ ห้ามหยุดรถเด็ดขาดเด้อห่านอ่ะ ฮานก็ตอบตกลง ไม่นานนัก มันก็เริ่มมีหมอกที่พื้น ราวกับว่ามันหลุดออกมาจากฉากในหนังสยองขวัญบางเรื่องเลยทีเดียว นี่นี่ยอดชาย มีหมอกด้วยล่ะ ใครมาปล่อยไดไอซ์หรือว่าปล่อยสโมกแถวนี้ หมอกบ้านไม่หน่อยมึงเตี่ย มันโมแมนอ่ะ ลองโทรหาบักบอยดู เฮาว่าหมูเฮาหลงทางหรอวะเฮ้ย มันบ่ใช่อ่ะ เฮายานอ่ะ ฮานหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ก็พบว่าสัญญาณไม่มีสักขีด ฮานเลยลองเปิดวิทยุดู ก็ปรากฏว่า เป็นบทสวดแปลกๆ นี่ยอดชาย ที่ไทยมีมีเพลงแบบนี้ด้วยเหรอ ไอทำไมไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ เพลงบ้านป่ามึงตีอันเนี้ยเขาเขาไว้ให้พระสวดในงานศพ เออ เออแมนแมน พระสวด พระสวด โตเอากลองซีดี บักบอยมาอยู่แมนบอ ว่าแล้วยอดชายก็ไปค้นหาซีดีบางอย่าง มันก็คือซีดีบทสวดมนต์ ในตอนนั้นพลังเสียงของลำโพงมีเท่าไหร่ ยอดชายก็เปิดอัดซะเต็มปลอก ดังสนั่นลั่นรถ ทั้งนะโมตัสสะ ทั้งอิติปิโส ทั้งอรหังสัมมา เรียกได้ว่ามาทั้งอัลบั้มเลยทีเดียว เวลาผ่านไปเกือบ ยี่สิบ นาที ดรายไอซ์ที่พื้นมันก็เริ่มหายไป และพวกเขาก็หลุดออกมาได้ ฮานมองไปข้างๆทางและพูดว่า เอ๊ะ นี่ยอดชาย ป้ายข้างๆนี่เขียนว่าอะไร โอ้โหกูว่าแล้ว มันมามาน่ะเฮ้ยเป็นจังไดอะทางลัดมึงอะมันเขียนว่าปาซาโอ้บักฝรั่งดูดผี บักภาคจอตามมึงเอ้ย มันบ่ใช่อะ จากนั้นฮานก็เลยพูดว่า เห็นไหมบอย มันโคตรคูลอะมันโคตรเจ๋ง อย่างกับว่าพวกเราเนี่ยได้เข้าไปฉากถ่ายทำหนังผีเลยนะเนี่ย เฮ้ย สุดยอดเลยอะ เออ ก็ยังดีที่ยังหลุดออกมาได้ นี่ถ้าไม่เอากล่องซีดีมาด้วยเนี่ย จะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย เฮ้ย ไม่อยากจะคิด โปรดติดตามตอนต่อไป